ทำไมต้องหนังยางล้างใจ แรกเริ่มนิสัยนั้นเหมือนโซ่ที่เบาจนเราไม่รู้สึกแต่พอรู้ตัวอีกทีก็ยากที่จะทำลายคำกล่าวของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก่อนที่ไปถึงวิธีการที่จะเปลี่ยนความรู้สึก เราต้องว่ากันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งก่อน เพราะมันเป็นเรื่องที่ผมนำมาเป็นแกนของหนังสือเล่มนี้ และเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล เรื่องนั้นคือเราต้องจับความรู้สึกให้ได้ก่อนว่า ตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรอยู่ ถึงตอนนี้รู้สึกดีก็เยี่ยมไปเลย แต่ถ้าไม่เราต้องรีบแก้ไข เราต้องรีบเปลี่ยนความรู้สึกทันทีที่รู้ตัว เราต้องรีบกำจัดเชื้อร้ายตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นเด็กอยู่นะครับปัญหาก็คือคนที่เราคุยด้วยมากที่สุดไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมงานแฟนหรือกิ๊กนะคะ แต่เป็นตัวเราเอง ไอ้ตัวเราเองนี่แหละที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันสักทีว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ ตลอดทั้งวันเราคุยกับตัวเองมากที่สุดหลายเรื่อง เดี๋ยวอารมณ์นั้นเดี๋ยวอารมณ์นี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ยต้องไปทำงานอีกแล้วใส่ชุดไหนไปทำงานดีวะ รถติดจังวะ งานที่ต้อง present จะผ่านไหม ทำไมลูกค้างี่เง่าอย่างนี้ อากาศจะร้อนไปไหนเนี่ย เย็นนี้ทำไมรถติดจังวะ เราบ่นกับตัวเองทั้งวันนะคะ ผมมีวิธีการที่แสนจะเรียบง่ายที่จะนำมาให้ความรู้สึกว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรอยู่ วิธีการนั้นก็คือให้นำหนังยางที่แนบกับหนังสือเล่มนี้ สวมลงไปที่ข้อมือข้างที่ไม่ถนัด ทุกครั้งที่คิดลบคิดไม่ดีคิดเรื่องแย่ๆ เตรียมบ่นในใจนะคะ ให้ใช้มือข้างที่ถนัด ดึงหนังยางขึ้นมาแล้วดีดมันลงไปที่ข้อมือ เพี้ย เอาให้รู้สึกเจ็บเจ็บคันคันก็พอไม่ต้องไม่ต้องเบามากไม่ต้องเบามากแล้วก็ไม่ต้องแรงถึงขนาดที่ทำร้ายตัวเองจนเกินไป ผมเรียกวิธีนี้ว่าหนังยางล้างใจครับ ครับ ง่ายๆแค่นี้เอง วิธีที่จะจับจิตจับใจเราว่ารู้สึกอะไรอยู่ มันอาจจะดูธรรมดาไม่ซับซ้อนไม่ยิ่งใหญ่ ถ้าผมบอกว่าต้องเข้าเครื่องสแกนสมอง ต้องนั่งสมาธิข้ามคืน เจ็ดวันต้องเข้าคอร์สอบรมราคา หนึ่งแสน บาท แบบนี้อาจจะดูน่าเชื่อถือกว่าใช่ไหมคะ แต่ที่เรียบง่ายที่สุดดูเหมือนจะไม่มีอะไรนั่นก็คือของจริง มันอาจจะดูน่าขำดูตลกบ้าหรือเปล่าวะ แน่นอนว่าจะต้องมีคนถามแน่ๆว่า คุณสวมหนังยางที่ข้อมือทำไม อาจมีเพื่อนๆหัวเราะเยาะเวลาคุณดีดหนังยางไม่เป็นไร เพราะคนส่วนใหญ่เป็นนักนินทาและไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่อยากได้สิ่งที่คนส่วนใหญ่เป็น เราต้องไม่ทำแบบคนส่วนใหญ่ มันอาจจะดูแปลกๆที่มีหนังยางอยู่ที่ข้อมือ แต่คุณจะดูแปลก แปลกๆแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้น คุณว่าน่าสนไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีคนถามสาเหตุถามคุณว่าใส่หนังยางไว้ทำไมคุณก็ตอบเข้าไปเลยว่ากำลังเปลี่ยนชีวิตนะครับ ถ้ามีคนถามคุณว่าดีดหนังยางทำไมก็ตอบเขาเข้าไปว่าดีดแล้วรวย